การเปลี่ยนแปลงที่หลายคนไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นแล้ว เมื่อมีข่าวสำคัญออกมาว่านายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศต้องพ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมธนารักษ์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในตำแหน่งสำคัญของกระทรวงการคลัง โดยการพ้นจากตำแหน่งนี้มีผลตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาแม้จะเป็นกระบวนการที่เป็นทางการและเป็นไปตามระเบียบราชการแต่เบื้องหลังอาจมีเรื่องราวมากกว่าที่คุณคิด เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศอย่างเป็นทางการจากสำนักนายกรัฐมนตรีระบุให้ข้าราชการพลเรือนสามัญรายนี้พ้นจากตำแหน่งอธิบดีกรมธนารักษ์หลังจากได้รับอนุญาตลาออกจากราชการเพื่อไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ใช่จะเกิดขึ้นบ่อยๆในวงราชการตามขั้นตอนสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจึงได้นำเรื่องเสนอขอพระบรมราชโองการเพื่อให้มีผลอย่างเป็นทางการ แต่ความเคลื่อนไหวนี้ก็สร้างคำถามขึ้นมาไม่น้อยหลายคนอาจสงสัยว่าการลาออกเช่นนี้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองหรือไม่หรือว่ามีสาเหตุอื่นที่อยู่เบื้องหลัง จุดนี้นี่เองที่หลายฝ่ายมีมุมมองแตกต่างกัน บางคนมองว่าเป็นเพียงขั้นตอนปกติของการแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ ขณะที่บางคนกลับสงสัยถึงกลไกภายในของระบบราชการ และนี่คือประเด็นที่อาจจุดประกายการถกเถียงขึ้นมาได้ เหตุการณ์นี้ลงท้ายด้วยการประกาศอย่างเป็นทางการณวันที่ 19 กันยายน 2568 ว่า ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนนายเอกนิติไม่ได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมธนารักษ์อีกต่อไป และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงแบบกระทันหันแบบนี้อาจมีผลต่อทิศทางการทำงานในอนาคตใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งต่อและจะส่งผลต่อการบริหารงานของกระทรวงการคลังอย่างไร คุณคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องธรรมดาในระบบราชการหรือสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย